ดีใจบ่เอาเดินก่อน
เฮ้อ
เจ็ดเจ็ดเจ็ด
อืม
โอ้
โอ้นี่ความคิดเห็นยังไงล่ะพี่น้องเอ้ย ใครที่อยู่ในเอ่อ
อ่าถ้าได้เบิ่งก็คอมเมนต์มาเบิ่ง
อ่า รับชมด้วยกัน
อืม
ตีอะไรได้คิดยังไงได้
เป็นยังไงบ้าง อืม
อืมผู้ที่เคยเห็นมาหลายเนาะ
โอ้
ใจสี
ดีใจ
เอา
จะว่าได้ล่ะ
ว่าซั่น
ปกติปู่สิเขียนให้เนาะแต่งวดนี้
แม่นวดนี่บอกเลย
บอกเลย
เพิ่นมักหมอลำ
แม่
โอ้
เพิ่น
มัก
ว่าถือ
มักเด่นเออ
ว่าล่ำเดินก่อน
ว่าถืออันนั้นเพิ่นเตี้ย
อืม
อืม
มักหมอลำเอาบุญใหญ่ๆเพิ่นว่า
คือเสียปู่จะเขียนให้
แม่น
เพิ่นก็ดีใจเด้อ
โอ
บาดนี้
้
เอาบุญใหญ่ได้อยาวบุญน้อย
เราบ่อ่ำบ่อึ่งเลยเนาะ
อ่า บ่เคยเห็นจักทีเสียมีแต่เขียน
บ่เคยเฮ็ด มีแต่เขียน
มีแต่ให้เป็น
อ่า
บาดนี้เป้งเลย
ปัญหา
อ่า
อืม
คือเจ้ามาตะกี้เพิ่นให้ปัญหาบ่
ครับให้ปัญหาก็เขียนให้เฮาก็แปลนั่นน่ะถ้าปู่ก็
ไปไปคนละที่ประแดนดิ
อ่า
อันนี้
มันหลายคนหลายเสียเด้อ
เออ
คืองวดนั้น
อืม
จ้าจะมางามค่ะ
คืองวดสิบเก้าหรอผมว่าเห็นบ่
อืม
เพิ่นว่า
แต่ว่า
หนึ่งเก้าเก้า
ถึง ถึงเป็นปัญหาปูอยู่นี่ก็บ่ได้หนาปานใดเนาะ
อื
เว้นแต่ว่าเราจะมีบุญบ่แม่นบ่แม่
ม
อืม
จ้า
อ่ะ
นอกจากผู้ที่มีบุญนี่
อ่าพี่น้อง
มีแต่พ่อให้เธอเนี่ยตีไปคือเขา
อืม
อืม
เจ็ดเจ็ดเจ็ดบางคนคอมเมนต์เข้ามาว่าสามเจ็ดเจ็ดมาอีกอยู่บ่พี่น้อง
เออมีส่วนอยู่เนอะ
หืม
ทำไปเที่ยวยังทำไปเที่ยวยัง
สามเจ็ดเจ็ด
อืม
เที่ยวเดียวยังเที่ยววัน
สามเจ็ดเจ็ด
อ่า
ฮะ
งวดนั้นล่ะที่เพิ่นบอกผมสามเจ็ดเจ็ด
ที่เพิ่นเคยให้ติ
มันเพิ่นเคยให้แต่ว่า
ครับตัว
อันนี้เพิ่นให้สามตัวดิ
อ่า
บ่ได้กลับยากดิ
ฮะ
เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะ
บ่ต้องไปเอาเลยสาม
เออโอ้เอาตัวเดียวเลยให้แค่นี้เอาซ้ำนี่
เพิ่นให้ เออตัวเดียวเลย เอาซ้ำนี้เลย
โอ้พี่พี่น้องผู้
ป้า
นั่นล่ะสิได้ทำ
ถามถามลูกศิษย์
ดูแลปู่เพิ่น
เออสิได้มาทำบุญตัว
ถามลูกศิษย์ดิ
อ่าลูกศิษย์ใกล้ศิษย์เพิ่น
เอาสิได้มาทำบุญนำกันนะ
บ่ต้องไปแปลให้วุ่นวายเพิ่นว่า อ่าเจ็ดเจ็ดเจ็ดเพิ่นบ่มีสามเสียนี่เนาะมีแต่ว่าเจ็ดเจ็ดเจ็ด
นั่นบ่
คืองวดเก่าๆเห็นบ่คือ
ว่าเจ็ด
เออ
งวดเก่าๆเพิ่นว่าหนึ่งเก่าๆเพิ่นว่า
เออ
ผมเลยว่า มองว่ามันสิบเก้าบ่
อืม เออ
อ่า
แล้วก็นึงหมดน้ำหนองก็นึง
เออ
เออ
อืม
เพิ่นให้เก่าๆผมว่ามันบอก
โอ้ โอ้ตั้งกล้องบ่ทันพี่น้องเอ้ย
เก้า หนึ่งเก้า
แม่
ไปอาดาแล้ว
ตั้งกล้องว่าหันเลยดิปูวัน
เออตั้งกล้องบ่ทันเลย
แม่นบ่
แม่
โอ้เพิ่น
อืม
มา
ดีใจ
ย่ำ
ดีใจอยู่บ่ล่ะ
เตรียม
ย่ำ
มา
ใจ
อีกบ่ย่ำอีกบ่
มาศูนย์อยู่บ่
เตรียมแต่ให้เขียนหนังสือให้ผู้ที่เทียผู้เขียนให้เนาะ
เนาะบาดนี้
บอกเลยเต้
บอกเลยไหม
เอา
เอาท่านเราจะได้เขียนเขียน
พลิกแผ่นดินหาได้พี่น้องเด้อ
อืม
รับรองบ่มีนอกจากนิ้วโป้ง
เนาะ อ่ามีที่นี่ที่เดียว
อ่า
อืม
โอ้ปู่จะให้แปลกกันเนาะ
เนาะ มองอื่นมาวางไหนมองอื่นมา
อืม โอ้ยบ่คือกันแล้วแม่เอ้ยแต่ละภูมิแต่ละหม่อง
คนละ คนละวัดเดียว
ดี
เออ
จะไปเปรียบเทียบก็บ่ได้เลย
เออ
เออ
เฮามาขอน้ำปูก็สิเสือปูดีตัว
แม่น
บอกเพิ่นว่าให้
อีกเทียง
เออ
ได้ให้ได้บุญให้ทำบุญนะเพิ่นเลยดีใจโอ้
อ่า โอ
บุญใหญ่เลยว่าซั่น
คันได้ก็สิได้จงไว้ผุนนี่ปู่เอ้ย
้
อืม
จงไว้จะทำบุญปีใหม่ผุนนี่
อ่า เอามีงานบ่แม่
คันได้งวด
ให้ทุกปีไหม
ฮะ
มีงานบ่
มี
ให้ทุกปีไหม
เอาทุกปีแม่นี่แม่
ปีแล้วนี่
เอามีงานเป็นไรแม่บอกให้ฟังดู
เบ้าแม่นะเธอก็ลืม
เออ
ก็
ปีเอ่องานของปูเนี่ย
อาจารย์เพิ่น
อาจารย์นั่น
มาหัวปูนะ
กันหมดมือให้อืออาจารย์สนิท
อาทู่เธอเลออาจารย์สนิท
เลย
อืม
นี่
เพิ่นลงมาเพิ่นก็บอกว่ามื้อนั้นมื้อนี้เด้อ
หัวไป
โอ
เพิ่นเอาป้ายมาติดให้
้
ป้ายจิตมาตั้งแต่
อ่า
เออเขาแล้วเขาหน้าไปแล้วนั่นละ
ปุ่นน่ะ
เขาหน้าปลา
หน้า
หนาว
แล้ว
ไปแล้ว
เฮาเออช่วงหนาวเฮา
ข้างล่างหมดแล้ว
เอาอันคือว่าเอาไม้เลขโทร
โอ้จะทำบุญหาเพิ่น
บุญนะ
ให้
ทำบุญน้ำเพิ่น
บุญบ้านเห็นบุญคน
อ่า
ก็สิโทรไป
ทำบุญ
เอ
หาตัว
ไม่อยากดอกแม่ไม่อยากดอกเขาจะไม่อยากที่
อ
นั่นเด้นั่นเด้นั่นเด้
ดอก
เออ คือเฮ็ดบุญหาปูประจำ
ทุกปีทุกปี
แม่นเฮ็ด
ทุกปีเลยค่ะ
โอ้ทุกปี
นี่เห็นว่าเอ
ครับผม
ประจำปี
อันนี้ก็สิได้ปลดไปเพิ่นนี่
เขา เขาหน้าปลาแล้วมันบ่พ่อ
ปีใหม่ไหม
ปีไม่ปีไม่
โอ้ปีใหม่
ไม่แล้ว
จ้า
โอ้
ปีใหม่แล้วครับ
ปีใหม่เขาหน้าไปแล้ว
หน้าหนาวบ่ของปีใหม่
หนึ่งปี
หน้าหนาวหน้าหนาว
หน้าหนาว
เฮ็ดครั้งเดียว
หน้าหนาว
ครั้งเดียวค่ะ
ทำปีละครั้ง
ปีละครั้ง
เดือนเทื่อ
ปีละครั้ง
โอ
อันนี้นะเธอกับปดไปเก็บไว้น้ำนะทั้งเอามาใส่
้ อ่า
ตกคนลง
ก็ทำบุญเอาสวดเอาพระเอาหยังมาสวดดีบ่แม่
มันหน้าฝนเนาะ
จ้ายี่ยี่สิบเอ็ด
บุญนะ
คือคือคือ
รูป
ยี่สิบเอ็ดรูป
จ้า
คือสรุปว่าอย่างนี้ซะ
เฮ้ยว่าไหนพ่อ
รูปแล้วตัดตัดตอนเนี่ยสรุปว่าบุญนะงิ้วโป้ง
อ่ะ อ่ะ
จะมีพระเดชพระคุณพ่อแม่ครูบาอาจารย์เป็นประมุขประธานพาเฮ็ด้
โอ
แม่
ครับ
พระ
แม่
อุปชาอาจารย์องค์นั้นนี่เป็นญาติทั้งแม่สวย
จ้า
โอ้เป็นญาติของเจ้าของพื้นที่นี่
เออสรุปง่ายๆ
หมู่บ้านเก่าหมู่บ้านเก่ามันเต็มเลย
อันนี้โน้ตบ้านเก่าแล้วในข้างในนี่สมัยอดีต
อ่ะ
เคยเป็นกุฏิของท่านมาจำพรรษามา
โอ
ภาวนาที่นี่
้ ครับผม
อันก็ก็ก็สิมั่งออกนี้นั่น
เออ สรุป อืม
ธรรมกายมาแสกบ่ดู
อื
เออเออ
ก็เลยว่าเอาขืนผู้ซะก็เจ้าก็
ม
อืม
เลยมาเอาขืน
อ่า
เมื่อก่อนจะมีกุฏิประ
ผู้
ครับ
จำเลย
จ้า
ผม
แล้วทีนี้ก็ หลวงปู่ใหญ่นู่นน่ะเขาลงมาเป็นประธานฝ่ายสงฆ์พระหลายโยมหลาย
อ่า ครับ
อันนี้ก็
จ้า
อ่า
เพิ่นเพิ่นขอเด่นก็เลย
ใครความมา
ปูอยู่นี่เพิ่นว่าเขามาตั้งนี่ละ
ใครใครเดียวมาใครเดียวมา
บุญใหญ่หรือยี่สิบเอ็ดรูปท่านน่ะ
บ่ปูเพิ่นขอขอนำ
โอ้ทุกปีเลย
องค์ละ องค์ใหญ่ก็สามพัน
ก็ได้เอาปูเออปูมาตั้งไว้ให้
องค์เล็กหนึ่ง
อืม
อีกเลย
พันบาทจะเป็นเงินเท่าไหร่
ไม่ตกลงมาใส่อีก
โอ้ให้ให้ทุกปีเลย
ทุกปีเงินอัน
อืม
เงินพี่น้องมานี่
อ่า
ยายกับพ่เดี๋ยวใส่กระเป๋า
เงินสายบุญเจ้
ถวายเบิด
สามารถที่บ้านเป็นเหรอพระ
เป็นเจ้าภาพกับข้าว
โอ้แม่ก็ได้
ตั้งลงทานเนาะ
จ้ามีโรงทานลูกหลาน
อ่า อืม
นะเธอ
อ่าโอ
ทำด้วยกัน
น้องหน่อยอยู่ลำบากลำบาก
้ อ่าผู้นี้เป็นเจ้าของที่แล้วพี่น้องนี่
จ้า
น้องน้อย
คุณแม่เพิ่นอ่าอยู่อยู่นี่อ่าเป็น
จ้าเป็นเจ้าของ
เป็นญาติหลวง
เจ้าของที่
น้อย
เป็นเจ้า
พ่อพร้อม
ตำรวจ
ภาพ
ครับผม
มันนั่นละ
เป็นทายาทกัน
จ้า
ทำทุกปี
ทายาท
ทำทุกปี
อ่า
นะเธอก็เป็นผู้ช่วย
เป็นเครือญาติกันละ
อ่าอ่าอ่าเอาอยู่น้ำกันนี่พี่น้อง
โรงทาน โรงทานก๋วยเตี๋ยวโรง
โอ
ปีหน้าปีหน้าฟ้าใหม่อยู่ดี
ทาน้
อ่า
มีแห้งก็ค่อยมากินก๋วยเตี๋ยวเนาะ
เอ
จ้า
อจังมา
อ่าบุญ
อ่า
บุญยาวสาย
อืม
คืองวดนี้แม่จะให้ฮอดปีใหม่เลย
ยาวก็
จ้า
เก็บงวดนี้ไว้
พับไว้แล้วล่ะ
โอ
ไป้ตั้งขึ้นเลย
เออเอางวดนี้คือจะเอาไปฮอดปีใหม่เลยไปทำบุญหาปู่เลย
โอ้ยบ่ใส่บ่ใส่
มาใส่
มักอยู่
บ่ใส่
มาใส่ไหมนี่มาใส่นี่ไปไหม
บ่ละนะเจ็ดเจ็ดอย่างนั้น มักอยู่บ่ละเจ็ดเจ็ด
มักมัก
หนักบ่ล่ะแม่
มักบ่มักก็เอาไหม
มันเจ๋ง
อ
เออ
เอาเพืราะว่าเพิ่นบอกคักเพิ่นดีใจคักเหรอแม่
ม
มันกับมันกับบ่อยาก
นี่แม่
อ่าแม่ได้ยิน
บ่ได้กลับยากเลยเลย
อ่า
ได้ยินจังสั่นแม่นบ่แม่
มาเจ็ดเจ็ดเจ็ดดิ
นั่น
ป้าเพิ่นบ่เคยเป็นสีจักเทีย
เพิ่นให้ฮอด
เนาะ
เพิ่นบ่เคยเป็นจักเทีย
อันนี้เพิ่นดีใจเด้เพิ่นดีใจหลาย
เพิ่นยิ้มฟ้าฟ้าหุ่นเนาะหัวฟ้าฟ้า
อ
แล้วก็
ืม
มาเนาะ
บ่ได้นัดแม่สวยพร้อม
อ่าบ่ได้บอกล่วงหน้า
บ่บอก
บ่
อืม
จะมาจะไม่ใส่จะไม่ใส่
มีแต่
คนตก
<laughs>
คนตกคนลั่งคนลงมันนั่นฟ้าเรียวมือเมามาเนาะ
อ่ะ อ
กูสิมาเอาไปญาติคือกันเด้
ืม อืม
กูฟ้ามากก็ได้
เอา
เอาพอใหญ่มา
เอาเลยเอา
เอาเลยเป็นบ่แม่
เอาเลย
บ่ต้องแปลมันบ่
บ่ต้องแปลบ่ต้องแปล
บ่ต้องแปล
เนาะบ่ต้องเขียนหลายกว่านี้เนาะแม่
ต้องหลายคนนี้
เพิ่น ตะกี้งวดนั้นเพิ่นก็ซิมด้วยหูไปจังซี่
เออโอ้เพิ่นขึ้นซิมใส่หู เออเก้าหนึ่งหนึ่งเก้า
เจ็ด บ่ที่เจ็ด
โอ้ย
ผมจะมาเกี่ยวมันเนี่ย
เจ็ดนั่นสามเจ็ดเจ็ด
โอ้
สีอยู่
ที่
บ่ซิมใส่หูจังซี่ล่ะ
โอ
บาด้นี้จะให้ลงหน้าลงหลังเด้อปู
โอ้มีตัวเดียวนึงนี่แม่อย่าหลงเด้อ มีตัวเดียวนึง
อ่า
เออ
เออ
แค่ซ้ำนี้ยังหลงอีกก็
เออ เอาตรงๆเด้อ
โอ้บ่หลงบ่หลง
เดี๋ยวลงใจก็สิใส่ถุง
บ่หลง แต่มัน
เออ
ตลอดดิ่งว่าเดี๋ยวนี้ไปใส่ดิ่ง
นี่เป็นสิ่งใช่ไหม
<laughs>
ฮะ
เออ
ที่ไหน
ก็สิซื้อ
อ
ซื้อสั
ืม
ตัวเพิ่น
กสิบบาทไป
อืม
สิบบาท
ว่ามันก็บ่ได้ฮอดปีใหม่แล้วสิบบาท
ก็สิบบาทหนึ่งเนาะ
อ่า
ก็เที่ยวหน้าก็ใส่อีกสิบบาท ก็มันถูกถูกสิบบาท
<laughs> เอา
เที่ยวหน้าก็ซื้อ
ไปไปว่าสิบบาทเดี๋ยวผมสิบบาทหน่อยเดี๋ยวนี้
สิบบาทใหญ่
เออ
<laughs> สิบบาทแดงสิ
เออ
ของเอา
เออ
สิบบาทใหญ่ๆหมดละพันหมดละ
เอา อ่า
ไปเที่ยวอยู่กัน
โอ้ยพระท่านถึงคุณเด้อถ้าพัดเกิดพระท่านหลินหอดคุณเด้อ
อืม เออ
ย่านย่านจะเอาน้ำมา
เออ
สาดกันอยู่
เออยายเป็นลมเตี้ย
โอ้ย
เมื่อย่านเป็นลม
อ่าเจ็ดเจ็ดเจ็ด
อ่าเอาบัตรนี้เด้อ
จ้า
ว่าไปว่ามาเวลาไหมมันหมด
จ้า
ครับ
สุดทนทดหมดไปหน้าใจหาย
อืม
จ้า
บัดนี้ก็จะลาแม่สวยไปก่อน
จ้าสาธุ
อืม
นะเพราะว่าบ้านอยู่ไกลเนอะอยู่ยินเป็นสุขทุก
เออ เออครับผม
คนเนอะไปก็เธอ
มีญาติรออยู่เนาะ
ฮะ
อืม
มีคนมารอ
เออเขายังถามว่าให้เข้าไปในนู่น
อาจารย์อยู่
อ่า
บ่อหรือให้อยู่นอก
อืมโอ้
เราเราคิวดิ
อืม
ตกตกมันมันทุกคนละ
อื
เดี๋ยว
โรคมัน
ม
มาทับบุญน้ำกัน
ทุกคนเด้อ
โอ้ไปไวมาเร็ว
โอ้
เออ
เข้าตึงตั้งตึงตั้ง
เออ
รอบนี้ทำไมเป็นงั้นหึงเนาะ
มาเลย
ไม่รู้เลยอ่ะ
คนมาเร็วอีก
ผลมาเร็วอีหลีเนาะล่มมาหาเลยมึงมา
อ่า
แม่นบ่
คนว่า
โลมาก่อนดิ
โอ้โอกอากโอกอากมาเลยเนาะ
โอ้เป็นไห้
ยังว่าห่วยจะจีแปลกๆกันดิ
ดีใจแห้งเนาะ
อ่า
ลมมือมือว่า
เพิ่นดีใจเขาอีหลี
แปลกเลยเตี้ย อืม
มากับลมมาดินี่ว่า
บ่เคยเห็น อาจารย์เป็นสีจักเสียตาพัดมานี่
อืม
คราวนี้หนีแน่นอนเลย
เออ
มาเที่ยวนี้นะ
อืม
จะฟัง
แม่
เฮ้ย
ผู้เจ้าของที่เนี่ยเป็นจะได้มามาอีกรอบออกรอบนี้ออกเจ็ดเจ็ดเจ็ดอย่างนี้แล้วก็
นะ บ่เป็นหยัง
รอบหน้าจะไม่ได้มาอยู่บ่รู้
มา
มาได้บ่
บ่เป็นหยังบ่เป็นหยัง
อืม
อยากได้
อืม
ผมก็มาปัดมากวาดอยู่นี่แหละ
ผ้าสีทองอยากได้ผ้าสีทองใช่ไหม
ผม อืมเพิ่นอยาก
อืม
เออ
ได้ผ้าสีทอง
ใส่
เพิ่
ครับ
ผ้าสีทองมาที่นี่อืม
นเอาผ้าสีทองพาดมา เพิ่นเอาไว้เอาผ้าที่เอาผ้าสีทอง
ครับ
เอามากับ
พาดมา
ทองเหลืองคุณต้นนั่นเองนั่นเนาะ
<laughs> อ่า
ทองเหลืองนี่มีทองเหลืองดิ
อ่าเพื่อได้โชคได้หมันวันนี้เนาะ
จ้า
อืม ก็มาม่านทำนี่เราพี่น้องเนาะ
ไปอ่ะ
เอาปูจับจับให้หน่อยปู
จ้า
อ๋อป่าสุดท้ายเนาะ
เออ เอา
เดินทางปลอดภัยนะค
ง่ายๆ
อ่า
ะ
เออ เอา
อื
มีทั้งตัวป้องกันเซบ้าง
ม อ่า
อ่า
จ้า
เพื่อมันผิดเพี้ยน คนเรามันเดินบนตรงตาทางหมดหรอกเนาะมันต้อง
อ่า
จ้า
ออกนอกทางบ้าง
เออ
เออ
เพิ่นให้เพิ่นให้นั่นกันฮอดสี่พุ่นเด้อ
นี่นะเอาเบิ่งเอาเนอะ
เพิ่นให้ฮอดสี่ตัวพุ่นเด้อนั่น
เจ้
เพราะว่าตัวสามอยู่หนึ่ง
เออ
นั่น
อืม เอาตามนั้นครับผมเนาะ
ครับ
ตามที่ปูเว่ามากอะ
ง่ายๆสรุปง่ายๆบ่ได้แปลปัญหายาก
อ่ะ
ไม่
เอา
อืม
ได้แปลเลยค่ะ
ใบไม้นั่นล่ะเป็นอะไรอีกน่ะมีตัวเลขบ่น่ะ
เออ เอา
ตกปกเป็นให้เอา
เออ
ว่าเป็นอะไรล่ะ
ตกให้ยายสวยเลยบาน
อืม
นั่นเห็นบ่มีบ่
โอ้มีดอก
เบิ่งที่พอแท้
นี่
มีบ่
อืม
นั่นมีแม่สวยว่ามี
ในระหว่างนี้ล่ะนี่นี่
เออ
อืม
บ่แน่เด้อบัดนี้
ดูเอาตาดีๆนะ
อืม
หืม ว่า
อืม
เห็นบ่
พี่น้อง
เอฟซีเห็นบ่ล่ะ
นอนลงพ่อนอนลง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 
อืม
เอฟซีหล่อ
นอนลง นอนนอนนอน
ยังไม่แก่เลยนี่
ที่เห็นไหม
นอนลงนอนลง
อืมพี่น้อง
นอนลงเห็นบอกคุณเขานอนลงนอนลง
นอนลงแมคโค
นอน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 
อ่า
ร
นอนลง
มีบ่
นอนลง
ดูไป
โอ้ ดูไม่รู้หรอกครับ
นอน
อ่าดูดิ
นอนลงนั่งลง
อืม
ผ่านบ่ผ่านอย.
ผ่านผ่า
ไหมเนี่ย
อืม
นอย.ไหม
อ่าตามนั้นแหละพี่น้องเนาะ ก็คือเจ็ดเจ็ดเจ็ดได้เพียงเด้อแปลเอา ผู้ให้มาแค่นี้ครับเนาะไม่ต้องกลับ
ไม่ต้องกลับ
ก็
อ่า
หรอก
ต้องครับ
สามตัวโอ้
ล้วนๆ
แปดเลยเตือนไปแล้วปุ้ยแค่สามตัวเจ็ดเจ็ดเจ็ดบ้านเลย
เว้ย อ่า
อ่า
มันก็จะพิสดารอยู่แล้วเนาะ
โอ้
อะ
ยเรียกแบบ
เกิดปาฏิหาริย์ออกเจ็ดเจ็ดเจ็ดโอ้ย
โอ้ยเขาจะ
อืม
แม่สวย
ไปอยู่ดีอยู่ใส่หลายจาน
<laughs> อ่าสดสดมันมันๆครับผมเนาะอ่าเจ็ด
ฮะ บางท่านแปดแปดวันนี้ไม่เจ็ดเจ็ดตี
เจ็ดเจ็ดครับ โอ้ เออ
เงินสามแปดแปด
อืมอ้าว
กับศูนย์ศูนย์